สวัสดีครับวันนี้เราเดินทางมาเที่ยวที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีกันอีกแล้วนะครับซึ่งเป็นศูนย์รักษาพันธุ์สัตว์ป่าหายากของเมืองไทยอีกแห่งหนึ่งครับของจังหวัดราชบุรีนะครับที่เห็นนี้ก็เป็นนกเงือกนั่นเอง นะครับนกเงือกก็จะมีลักษณะหัวโตๆปากแข็งๆเป็นจะงอยหนาๆแข็งๆแบบนี้ครับเป็นสัตว์หายากอีกหนึ่งชนิด นะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ท่านบอกว่าบางครั้งก็ยึดได้จากผู้ค้าสัตว์ป่าแล้วก็นำมา ให้ เด็กๆได้เรียนรู้เป็นสัตว์หายากนะครับ ซึ่งบริเวณที่เราเดินทางมาท่องเที่ยววันนี้ก็คือ อุทยานเขาประทับช้างหรือศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้าง
นี่ลิงปากนกแก้ว
นะครับ อยู่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับถ้ำเขาบินนั่นเองนะครับก็มีสัตว์หลากหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเต่าเป็นลิงปากนกแก้วนกเงือก นะครับ
เต่าช้าถึง
ทุกอย่างนะครับอยู่ในความควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้างนะครับแกะแพะก็มีนะครับปล่อยตามธรรมชาติอยู่บริเวณ
คุณดูลิงแล้ว
ที่เชิงเขาและชายเขาด้านล่างนะครับอยู่กับดินอยู่กับต้นไม้นะครับน้องๆก็มีความสุขครับเพราะว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับแล้วก็มี ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีผู้ปกครองพาหนูๆเด็กๆลูกๆหลานๆนะครับมา เที่ยวชม เดินให้อาหารสัตว์แล้วก็ไม่มีค่า เขาเรียกว่าค่าเข้าด้วยนะครับเรียกว่า สะดวกสบายนะครับเพียงแค่เราช่วยอุดหนุนในการ ซื้อผักซื้ออาหารให้กับสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้นะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วแต่จะใส่ตะกร้าใส่ตู้นะครับสำหรับค่าอาหารก็ไม่มีราคาค่างวดก็เรียนเชิญนะครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เป็นสวนสัตว์
น้องกวางกวางกวาง
หายากแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับนี่ก็เป็นต้นใบกระดุมเงินนะครับก็ให้กินได้ครับทั้ง
ป้าเด็ดให้มัน ป้า
เริ่ม
กวางทั้ง
เจ้าเบิ้ม
กินนี้แล้ว
แกะทั้งยีราฟทั้งอูฐมีมากมายหลายสายพันธุ์เลยนะครับ
มาแล้ว
สำหรับใครหลายๆท่านนะครับที่ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่างนี้หากมีลูกเล็กๆก็เรียนเชิญนะครับ พามาทัศนศึกษาที่เขาประทับช้างครับอยู่ตรงข้ามกับถ้ำเขาบินด้วยนะครับท่านสามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวเนี่ย
อุ้ยนกบิน
ได้หลากหลายนะครับแล้วก็ ออกจาก เขาประทับช้างจะมาเที่ยวถ้ำเขาบินหรือจะไปเที่ยวถ้ำจอมพลจะไปเที่ยว สวนผึ้งนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับซึ่งจังหวัดราชบุรีนี่ก็เป็นสถานที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาต้นไม้สีเขียวๆซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วยนะครับก็มองขับรถแล้วมองดูตามข้างทางก็มีความสดชื่นครับเย็นตาเย็นใจเพราะเจอต้นไม้เขียวๆนะครับในขณะที่เรายังเดินทาง
แรงมันดีนะเนี่ยทำเป็นเล่น
ทำมาหากินนะครับใช้ชีวิตอยู่ในป่าคอนกรีตนะครับ หากมีเวลามีโอกาสช่วงวันหยุดนะครับก็ออกมา หาธรรมชาติท่ามกลางต้นไม้เขียวๆนะครับ ได้เพลิดเพลินกับสัตว์หลากหลายชนิดนะครับ นี่ก็เป็นอูฐนะครับ ก็ ปล่อยไว้ตามธรรมชาติอยู่ตามเชิงเขาเลยนะครับ ซึ่ง
มันอย่างนี้มันจะไปนั่งได้ไงวะต้องนั่งตูดแถวตูดมันฮะ
ภายใน หุบเขา ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้างนี้นะครับ
ตัวใหญ่มาก
อยู่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ
เอาไหมอุ่นจะเลี้ยงมันอีกไหม
เป็นพื้นที่ของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีบรรยากาศแตกต่างจากสวนสัตว์ที่อื่นๆนะครับ
อุ่นเลี้ยงไหมลูก เอาผักไหม
เพราะว่าอยู่
อือฮึ
ในช่องเขานะครับ ซึ่งมีเนื้อที่นะครับประมาณ 26 ไร่นะครับ สอบถามเจ้าที่แล้วมีเนื้อที่ประมาณ 26 ไร่ข้างในก็จะมีสัตว์ป่า
เต่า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 
หลายชนิดเลยนะครับ เหมือนกับเป็นสวนสัตว์เปิดขนาดย่อมๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่ได้รับการบริจาคหรือถูกจับยึดมาได้นะครับ แล้วก็นำมาอภิบาลขยายพันธุ์ สามารถซื้ออาหารไปให้สัตว์ป่า ที่เราเดินทางมาเที่ยวได้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วแต่ทำบุญใส่ตู้เลยครับ บรรยากาศนั้นก็ร่มรื่นเหมือน เราได้เดินอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์ในป่าเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าเข้าชมด้วยที่สำคัญนะครับ
คุณได้ยินเสียงอะไรไหม
เปิดตั้งแต่ 8:30 นครับ
จิ้งหรีดอะไรมันร้อง
ถึง 4 โมงเย็นเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับถ้ำเขาบินนะครับ ก็
หนูแบ่ง
มาเที่ยวกันได้นะครับ
อือฮึ
มีลูกๆหลานๆหนูๆน้องๆก็มาครับมา ชื่นชมธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางป่าเขาขุนเขาอย่างนี้ครับ ซึ่งที่นี่นะครับนอกจากจะได้ชื่นชมธรรมชาติได้เล่นกับน้องสัตว์กันแล้วนะครับ ก็มีสัตว์หลากหลายชนิด ที่มีความน่ารักขี้เล่นอย่างกับนกขุนทอง นะครับ เรามาทักทายเขาได้เขาก็จะพูด
ทำไมหนูถึงรู้รู้ไหม
ทำไม
มันไม่มีป้ายเขียนด้วย
ตอบกลับเรามาด้วยนะ ซึ่งสนุกกับการป้อนอาหารสัตว์อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
แบบนี้ไม่ใช่หมา ใช่ไก่
หรือจะเป็นไก่พันธุ์ชนิดต่างๆ ปลาก็อยู่ในน้ำเนี่ยครับ
ตัวอะไร ตัวอะไรในไหน
แล้วที่สำคัญที่นี่ร่มรื่นร่มเย็นมากครับ เดินสบายมีที่ให้นั่งพักผ่อนมีร้านอาหารร้านเครื่องดื่มสวัสดิการ
อ๋อ
ผมว่าไม่ใช่แค่เด็กๆที่ชอบนะ
รู้แล้ว
ขนาดผมอายุมากแล้วก็ยังชอบเหมือนกันเลย นี่ที่จะ
ป้าหนูรู้แล้วว่ากระจก
มาเดินเที่ยว
ป้าจ๋า
จ้ะ
สวนสัตว์ที่อยู่ท่ามกลางขุนเขา
หนูรู้แล้ว
หรือว่ากลางป่าแบบนี้นะครับ
โอ้กระจกทิศกระจกทิศ
ก็
กระจกทิศ
อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆครับ เพราะที่ จังหวัดราชบุรีนี่ก็ขับรถมาไม่ไกลครับ ใช้ระยะเดินทางจากกรุงเทพมาราชบุรีก็ประมาณไม่เกิน
เอาไปเลี้ยงไหมอุ่น
2 ชั่วโมงนะครับ
ไม่เอา
นี่ก็เป็นลิง
เดี๋ยวปีนตายเป็นอะไรก็ไม่
หายาก ชนิดต่างๆนะครับ บางทีเราก็ เห็นว่า ให้อยู่ในกรงนะครับ จะได้ไม่มารบกวนนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าที่ปล่อยออกมาตามธรรมชาติก็มีนะครับแต่ลิงบางตัวบางชนิดนะครับก็เป็นลิงหายากนะครับ
ฮัลโหล What is your name ไม่พูดไม่จา
ที่ถูกจับยึดมาแล้วก็อภิบาลดูแลเลี้ยงเพาะ
อร่อยปะ
พันธุ์ขึ้นมาเนี่ยครับก็
อร่อยปะ
เปิดมาให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันนะครับท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติต้นไม้ร่มรื่นร่มเย็นเลยนะครับ
อร่อยไหมลูก พอได้นะ จะเปรี้ยวนะ
สำหรับผมนะครับส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยทราบมาก่อนครับว่าที่เขาประทับช้างนี่มีสวนสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งขับรถผ่านไปผ่านมาบ่อยครับแต่วันนี้มี
จับเธอได้ไหม ไม่ให้จับ
ป้าหนูเห็นอีกัวน่าส้มด้วย
โอกาสได้มากับครอบครัวนะครับก็เลยว่าลองแวะเข้าไปดูหน่อย
อีกัวน่าส้ม
ว่าข้างในมีอะไรก็
ผมสี
พอเข้ามาแล้วเกิดความประทับใจครับเรียกว่าเป็นสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับความจริงเปิดมานานแล้วนะครับอยู่ในเขตอำเภอจอมบึงจังหวัด
อีกัวน่า
ตีกัวน่า
ราชบุรี นะครับ
น่ากลัวนี่ ป้าลิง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 
กินไหมลูกกินไหมอ้าว กินผักเปล่า อ้าว อืม อืม เออ
สำหรับอาหารหรือผักที่ให้กินนี้นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วแต่จะบริจาคให้กับ
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
ตู้บริจาคของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งบางครั้งเรานึกถึง
ฟันก๊อบก๊อบก๊อบเลย
สวนสัตว์บางทีเราชอบเดินทางไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีบ้างบางทีก็ไปสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คแอนด์แคมป์ของกาญจนบุรีนะครับแต่ที่นี่ครับเป็นสวนสัตว์เปิดเขาประทับช้างศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์ป่าของอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับก็เกิดความประทับใจเลยนำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมเพื่อนๆหนูๆน้องๆได้รับชมกันครับ
ตกขนเปียกเลยไม่ได้ตัดขนเนี่ย
อ๋อ นี่คืออะไรรู้ไหมลูกเต่า
ใช่ เต่าเหลืองเต่าญี่ปุ่นเต่าหับ
แม่ นี่เต่าญี่ปุ่นมั้ง อ๋อ
รายการนี้ก็เป็นรายการบ้านๆนะครับซึ่งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาประทับช้างนั้นตั้งอยู่บนเชิงเขาประทับช้างตรงข้ามกับ
โอ้ป้า
ถ้ำเขาบินนั่นเองนะครับเป็นพื้นที่ในเขตตำบลดินกองอำเภอเมืองและตำบลปากช่องนะครับอำเภอจอมบึงเป็นสวนป่าร่มรื่นรวบรวมพันไม้ในวรรณคดีหายากหลายชนิดเลยนะครับ ทราบจากเจ้าหน้าที่นะครับเวลา ช่วงเดือนธันวาถึงเมษายนนะครับจะเป็นช่วงที่ดอก
เหมือนเราเดินมาแล้วทำไมมันเดินอะไร
ออนระพิมนะครับดอกอรพิมเนี่ยบานสะพรั่งสีขาวบริสุทธิ์เหมาะเป็นสถานที่พักผ่อนและศึกษาธรรมชาติ
เราเดินวนมาเจอที่เก่า เดินวนมาเจอที่เก่าแล้ว ทีแรกก็เดินวนมาก็ออกตรงนี้แล้วไงสุดแล้ว
พันไม้อย่างมากมายเลยนะครับก็เป็นการเดินทางแบบเวียนขวานะครับวงกลมก็จะมาเจอกวางเช่นเดิมนะครับเราเดินเวียนขวานะครับเดินตรงไปตามทางแล้วก็วนไปรอบเขาก็จะมา
หมดแล้วลูกเลี้ยงมาเลย อุ่นระวังปล่อยนะระวังมันงับมือ
สิ้นสุดที่ น้องกวางนี่ครับ
เร็ว หนูเร็ว <laughs> กวางกินรั้ว ไอ้ยัย ไปเล่นคอนมาทำไม
ปล่อย
วันที่เราเดินทางมานี้ก็มีหนูๆน้องๆเดินทางกันมาเยอะเลยนะครับก็มีเสียงเข้ามาเนี่ยครับ
แปลกหายาก
ดูครับเป็นสัตว์หายากหลากหลายชนิดเลยนะครับนี่ก็ เป็นนกสายพันธุ์ต่างๆอีกหนึ่งชนิดเลยนะครับแล้วก็เป็นลิงกระรอกนะครับลิงหน้าขาวหน้าดำเป็นสัตว์หายากนะครับเป็นชื่อทางภาษาอังกฤษนะครับก็อาจจะเอ่ยนามไม่ค่อยถูกก็ให้มาชมกันนะครับ
ไปใกล้ ดูแค่นี้ มันมีคิ้วไหมอุ่นดูสิ
ไม่มี
อะไรเนี่ยมัน มีหูยาวๆขนยาวๆที่หูนะ
สิงโตก็มีนู่นเนี่ยถัดไปเป็นสิงโตอีก
ฮะ อุ้ยสิงโตจิ๋วก็มี นี่ไปดูนู้นสิงโตจิ๋ว
เสียงดังโคมคามโคมคาม
นี่ไง ลิงสิงโตหัวทอง ลิงทามารีนลิงเป็นลิงนั่นแหละ ลิงผสมสิงโต <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ่นน่ารักไอ้ตัวเนี้ยไอ้สิงโตเนี้ย
อยู่นู่นน่ะไปถ่ายรูปตัวนู้นก็ได้ในกรงใกล้หน่อย
หน้ามัน
มึงแย่งไอ้จกกัน
โอ้มันชอบกัดกัน
นี่ลิงอะไรกัน
อะไรเดอบาลา
ก็มีลิงแคะมีสิงโตแคะ
บาซาอะไร
เอ๋ย
นะครับแล้วก็มี
เรียกยาก <laughs> เดอบาซ่า
คิงคองแคะด้วยนะครับ หายากจริงๆครับไม่เคยเจอมาก่อนนะครับมีเสือ
มาจาก
เออข้างล่างตัวอะไร
โคร่งมีเลียงผานางอายมี
มาดิโอ้โหเรียกยาก
กวางมีเก้งมีนกเงือกนกกาหังเสือกระต่าย
อามาดิโลอามาดิโล
ไก่ฟ้าพญาลอนกตีนเทียนเม่นเสือดาวนกกระจอกเทศมีอูฐอู้เยอะแยะมากมายเรามาเที่ยวกันนะครับ
นึกว่าตุ่นนี่แหละ อามาดิโลเออ หิวหิวหิวเหรอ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  หิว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  สงสัยจะหิว
โชว์หนอน
เดี๋ยวให้แม่มาเลี้ยง
ซึ่งแต่ละกรงทางสวนสัตว์ก็จะมีป้ายบอกชื่อสัตว์และชนิดแหล่งที่อยู่อาศัยอย่างชัดเจนเลยนะครับ
แม่มาแล้วแม่ไม่กลัว ให้แม่เลี้ยง
ส่วนพื้นที่นั้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับเป็นพื้นที่กลางแจ้งร่มรื่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับเหมาะสำหรับ
คนทำไมมันฟูจังเลย
อุ้ยตัวนี้หน้าตาน่ารักไหม
สาย biker หรือสายครอบครัวนะครับ
น่ารักขนฟู
ก็มาชมความน่ารักของสัตว์ที่อยู่ในศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้างกันนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกล
ตัวน้อย
แถมแถวแถว อำเภอจอมบึงนะครับก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเช่นถ้ำเขาบินนะครับ หรือว่าเรียกว่าดินแดนแห่งเทวดาอำเภอเมืองราชบุรีก็เรียกได้นะครับบางคนก็อาจจะเดินทางไปเที่ยวอุทยานหินเขามูก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
อ๋อ ป้าหนูรู้จักตัวนี้หมีหมา
ตัว หมีหมาเหรอนี่ตัวมีกี่ตัวดูดิสองตัวสามตัว
มีหมา โอ้
สองตัว
สามตัวป้า
อุ่นที่เลี้ยงงูอะตัวนิ่มมากเลยอะ
นี่จริง
สนุกน่ารักเดียว
นี่แหละครับให้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับชื่อชนิดของสัตว์แล้ว
ไป เฮ้
ออกมาแล้ว
ออกมา
ก็คอยอธิบายให้
ออกมาแล้วเจ้าที่เขาเรียก
หมาเฮ้ย
เด็กๆได้เข้าใจนะครับว่าสัตว์ชนิดไหน
อุ่นมา
เร็ว
เป็นสัตว์ดุร้าย
ดูเร็วนี่จะออกมาแล้ว
ทำไมมัน
อันตรายสัตว์ชนิดไหนสามารถเล่นกับเขาได้นะครับ
ไม่ทำงานกันเลยอ่ะ เที่ยวดึกงี้แหละ
หมาหมีควายอ่ะ
เที่ยวเด็ก
นอนดึกนอนดึก
ง่วงนอนอ่ะเอ้า
อุ้ยอุ่นตัวใหญ่
โอ้โห ขนฟูจังเลย
โอ้ลำบึก ลำบึก
เร็ว โอ
ลำบึกเล้ย โอ้ใหญ่
กินเยอะกินเยอะไม่สั่งค่ะเอานี่
เมาเมาเมาค้าง
มา
ใช่ป่ะคุณ สงสัยเมื่อคืนเที่ยวดึกมันเลยง่วง
เร็ว
นู่นอีกตัวหนึ่ง
ชอบของหวานครับเนี่ย
มันมีหมีหมาหมีควายอยู่ในนี้
อ๋อ
อ๋อ
คนเดียว
ก็อ้วนลำบึกเลยทีเดียวนะครับเข้าไปแอบอยู่ในท่อ
น้ำแดง
นู่น
ที่นอนนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยปลุกขึ้นมารับแขกนิดนึงครับ
มาเอา
กระโดดได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
หนักมัน
อ๋อ
กินมันจะไม่อ้วนนะครับ
อืม
สัตว์ป่ากินไปเดินไปเที่ยวไป
นั่งเขานั่งโชว์อุ่นเขานั่งโชว์
พุงเหรอพุงออกหมา
<laughs>
มา
ขี้เกียจอยู่มองที่ตา
แต่ก็อะไรนะมีลวดไฟฟ้าด้วยนะ
ครับ
ป้องกันหนีอ่ะ <laughs> อ้วนอ้วนเกิน
กินจุกจุก
กระโดดไม่ไหว
กินจุก
ครับสำหรับน้องหมีควาย
ป้องกันหนีด้วยคนด้วยอย่างเงี้ย
โอ้
นี้ก็อยู่ใน กรงเรียกว่า
มันมีตัวผู้ตัวเมีย
ล้อมไปด้วย
เอ้ย
อุ้ยขึ้นมาจากน้ำแล้วอุ่น
ปูนนะครับ
เดี๋ยวนะ
คนที่มีลูกเล็กๆก็อย่าเอามือเข้าไปจับสัตว์นะครับเพราะสัตว์บางชนิดอันตรายนะครับเขามีกำลังมากกว่าคนนะครับนี่ก็
ที่นี่ธรรมชาติดีนะเนี่ยมีงูป่า
เสือโคร่งนะครับก็เลี้ยงไว้ในกรงแต่ก็
ไปนอนในร่ม
ล้อมรอบไปด้วยขุนเขาธรรมชาติจริงๆเลยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายแก่ผู้ที่จะเดินมาเที่ยวชมบางทีเด็กๆน้องๆไม่ค่อยรู้เรื่องครับก็อาจจะมือเข้าไปแย่เขาก็จะ
เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรอยู่ในป่าไหม
เขียนป้ายป้องกันไว้ว่าสัตว์ชนิดนี้เข้าใกล้ได้สัตว์ชนิดนี้เข้าใกล้ไม่ได้แต่อยู่ในความควบคุมของพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะครับแล้วก็พี่ๆเจ้าที่ทุกคนก็ใจดีมากเลยนะครับคอยแนะนำ
ซูมไม่เห็นครับซูมไม่เห็น
นะครับสัตว์ชนิดต่างๆนะครับให้ ด้วยความเป็นไป เรียบร้อยนะครับได้ไม่เกิดอันตราย
มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อีกครั้งนะครับ
มันเดินมาแล้ว อยู่คนละส่วนกันไม่เป็นไร ถ้าอยู่ที่เดียวกันคงจะไม่ได้ละ
รู้เปล่าว่าเสือตัวนี้มันมองที่มืดๆได้
นะครับเขามีกรงกั้นไว้2ชั้นนะครับก็ไม่อันตรายครับเพราะอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยนะครับ
อยู่ไหมเนี่ย
และมันตื่นตอนกลางคืนได้ปะเนี่ย
อุ่นมาดูเสือตัวนี้
เพื่อที่มัน
เขากล้วยหน่อย
เสือไฟเสือไฟ
เสือดาว
ตัวนี้เป็นเสือไฟนะครับสงสัยจะกินอิ่มแล้วเข้าไปนอนในบ้านนะครับ
แม่ เขาปล่อยไปแล้วนะ
สำหรับท่านที่จะเดิ
ป้าเสืออะไรไม่น่ารักมาก
นทางโดยสารโดยรถประจำทางจากกรุงเทพ
ไม่น่ารัก
น่ารัก
นะครับก็นั่งรถจากกรุงเทพครับ
ป้าชอบเสือโคร่งมากกว่า
มาลงที่จอมบึงนะครับ
ทำไมเสือโคร่งมันดุ
หรือจะมาลงที่หน้าถ้ำเขาบินก็ได้นะครับซึ่งมีสวนพฤกษศาสตร์วรรณคดีภาค
ตัวใหญ่น่ารัก
ระวังมันกัดด้วยนะ
กลางเขาประทับช้างอยู่ฝั่งตรงข้ามปากทางเข้าเขาบินนั่นเองนะครับ
มีขอมีขอ มีเหลือขอ มี3ตัว
ครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาฝาก
เสือป่าเหรอ
เสือป่า
ทุกคนในแฟนรายการนะครับเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดูกี่ทีไม่เสียตังค์ครับ
ป้าเสือป่า
Fishing Cat
เพราะไม่ค่อยมีโฆษณาขั้นกลางนะครับเพราะฉะนั้น
เสือแมว
ไปให้ถึงแล้วกลับมาให้ได้นะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ
มันท้องลูก
เสือดาวตัวนี้อ้วนพุงพุยมากเลยนะครับเข้าใจว่าน่าจะท้องแก่อยู่นะครับเพราะว่ามองลักษณะแล้วไม่ใช่อ้วนธรรมดาครับเหมือนกับกำลังตั้งท้องอยู่นะครับ
ท้อง แก่
ก็อยู่ในความดูแลของพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ในกรงแล้วก็มีอิซิแพ็กกอกั้นไว้นะครับเพื่อป้องกันเด็กๆชอบยื่นมือยื่นนิ้วเข้าไปจับสัตว์นะครับนี่ก็อีกชนิดนึงนะครับเป็นงูเหลือมนะครับก็บางทีก็มีคนมาบริจาคครับก็อยู่ในการอภิบาลของเจ้าหน้าที่เขาประทับช้างนั่นเองนะครับ
จับเลย
แล้วก็กรงนกสัตว์หายากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นนกแก้วนกเงือกนกยูงก็อยู่ร่วมกันได้ครับแล้วก็เป็นกรงขนาดใหญ่อยู่ในต้นไม้ขนาดใหญ่ในภูเขาด้วยนะครับ เป็นธรรมชาติจริงๆเลยครับ อยากให้มานะครับเพื่อ ดูธรรมชาติที่สัตว์อยู่จริงๆเลยนะครับไม่ใช่เป็นอยู่ในกรงตามตู้ ต่างๆนะครับซึ่งเราเห็นได้ทั่วไปนะครับนี่ก็เป็นงูเหลือมหายากนะครับบางตัวนี่มีราคา 80,000 ถึง 100,000 บาทเลยนะครับ เชื่องนะครับเป็นลูกงูนะครับก็อยู่ในความอภิบาลบางทีก็ถูกจับยึดมาได้นะครับก็เลยนำมา ให้กับ คนที่มาเที่ยวได้สัมผัสนะครับ
เลย
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราว
ไม่เอา
ที่อยากนำมาฝากให้กับเพื่อนๆในรายการอย่าลืมนะครับไปให้ถึงแล้วกลับมาให้ได้เนี่ยครับงูเหลืองหายาก มีหลายสีหลายพันเลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มันจักระดือจักระดือแล้ว